รู้ไหมครับว่าช่วง 30 ปีที่ผ่านมา กลุ่มวัยทำงานที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปีเนี่ยเป็นมะเร็งเพิ่มสูงขึ้นถึง 79% กันเลยทีเดียว ผลวิจัยจาก The BMJ on Oncology ประจำปี 2023 นะครับ ศึกษากลุ่มพฤติกรรมเสี่ยงถึง 204 ประเทศด้วยกันนะครับ พบว่าเรื่องปัจจัยที่ทำให้มะเร็งถูกกระตุ้นเพิ่มมากขึ้นได้แก่เรื่องของอาหารการกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินเค็มกินมัน แล้วก็กินไม่ถูกสุขลักษณะ การดื่มแอลกอฮอล์และดื่มอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลเช่นกัน เรื่องของการสูบบุหรี่นะครับทั้งบุหรี่ทั่วไปและบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยส่งผลทางตรงต่อการกระตุ้นโรคเลย และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของภาวะน้ำหนักตัวที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนั่นเอง ส่งผลกระทบให้มะเร็งนะครับถูกกระตุ้นและพบมากขึ้นในกลุ่มวัยทำงานนั่นเอง สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าโรคร้ายแรงหรือโรคมะเร็งนั่นก็คือค่ารักษาพยาบาลนะครับเมื่อเราหยุดงานไม่มีรายได้จะใช้จ่ายยังไงกันล่ะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทุกคนนะครับวางแผนการเงินโอนย้ายความเสี่ยงด้านสุขภาพด้วยประกัน AIA Multipay CI Plus ที่เบี้ยประหยัดมากๆ คุ้มครองสูง คุ้มครองถึงอายุ 99 ปี นอกจากนี้นะครับบอกเลยว่าหากตรวจพบโรคร้ายแรงขั้นรุนแรงหยุดจ่ายเบี้ยทันที แต่ยังคุ้มครองต่อจนถึงอายุ 99 เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแผนที่อยากจะฝากทุกคนไว้ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักมาสอบถามนีทนีทได้นะครับ